สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ฟังไปดำดิ่งลงไปในรายละเอียดของสถานการณ์ในเมียนมาในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งต้องบอกเลยว่าข้อมูลที่หลั่งไหลเข้ามาจากแหล่งข่าวภาคสนามนั้น สะท้อนให้เห็นถึงโศกนาฏกรรมที่ถูกซ่อนอยู่ภายใต้ฉากหน้าของกิจกรรมทางการเมือง และสิ่งที่เราเห็นไม่ใช่แค่การเลือกตั้ง แต่มันคือยุทธศาสตร์สองหน้าของกองทัพทหารพม่า หน้าหนึ่งคือการพยายามสร้างภาพความปกติผ่านคูหาการเลือกตั้ง และอีกหนึ่งหน้าคือการปฏิบัติการทางทหารที่ไร้มนุษยธรรม และเกิดขึ้นพร้อมกันในหลายพื้นที่เลยนะคะ ขอเริ่มกันที่ฉากแรกคือการเตรียมการและการบังคับขู่เข็ญที่เกิดขึ้นก่อนวันเลือกตั้งจริงค่ะ ภาพที่ชัดเจนที่สุดคือการใช้อำนาจข่มขู่ในเมืองมงยาเขตสกายค่ะ เพียงวันเดียวก่อนการเลือกตั้งนะคะ หรือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม กองทัพไม่ได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงประชาสัมพันธ์หรือเชิญชวน แต่กลับส่งรถถังสองคัน และรถหุ้มเกราะกระสุนอีกหกคัน ออกมาวิ่งลาดตระเวนและปิดล้อมเมืองไว้ สิ่งที่พวกเขาทำคือทำการเลือกตั้งตรวจสอบแบบปูพรม บังคับให้ประชาชนที่สัญจรอยู่บนท้องถนนต้องหยุดตรวจเพื่อตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิการเลือกตั้ง มันไม่ใช่การสมัครใจค่ะ เพราะหากใครจำเลขบัตรประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตัวเองไม่ได้ หรือตรวจสอบแล้วไม่มีรายชื่อก็จะถูกจับกุมทันที หนำซ้ำยังถูกเรียกค่าไถ่เป็นเงินจำนวนมหาศาล เพื่อแลกกับการปล่อยตัวอีกด้วย นี่คือการเปลี่ยนแปลงกระบวนการประชาธิปไตยให้กลายเป็นเครื่องมือในการรีดไถและก็สร้างความหวาดกลัวอย่างโจ่งแจ้งเลยนะคะ เมื่อเข้าสู่วันเลือกตั้งจริงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ความพยายามที่จัดฉากก็ยิ่งบิดเบี้ยวและก็สิ้นหวังมากขึ้น โดยเฉพาะเมืองชายแดนอย่างเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงนะคะ ท่านผู้ฟังเชื่อไหมคะว่าในคืนก่อนวันเลือกตั้งหนึ่งวันเองเนี่ยมีเหตุระเบิดขึ้นแรงสั่นสะเทือนหลายจุดเลยค่ะ ทำให้จุดที่หนักที่สุดคือสำนักงานของพรรค ยู เอส ดี พี ซึ่งเป็นพรรคตัวแทนของทหารพม่า แรงระเบิดทำให้ตึกสูงและอาคารของด้านข้างเนี่ยเสียหายหนักเลยนะคะ พอรุ่งเช้าวันเลือกตั้งภาพที่ปรากฏคือความเงียบเหงาที่น่าตลกขื่นขม ประชาชนในพื้นที่แทบไม่มีใครสนใจไปลงคะแนนเลยค่ะ แต่กลับไปแห่มุงดูซากปรักหักพังที่สำนักงานของพรรค ยู เอส ดี พี ด้วยความอยากรู้อยากเห็นแทน ความเงียบเชียบคูหาการเลือกตั้งทำให้เจ้าหน้าที่ความมั่นคงต้องงัดไม้ตายสุดท้ายออกมาใช้เลยนะคะ นั่นคือการใช้อำนาจโทรศัพท์ไปหาตามตัวค่ะ โทรศัพท์เข้าไปกดดันเจ้าหน้าที่สถานบันเทิง ร้าน เค ที วี และก็ร้านนวด ร้านเกณฑ์พนักงานหญิง เด็กเสิร์ฟ และพนักงานทำความสะอาดออกมาใช้สิทธิการเลือกตั้ง เพื่อสร้างภาพลวงตาให้ดูเหมือนว่ามีประชาชนตื่นออกมาใช้สิทธิการเลือกตั้งที่จริงแล้ว คนในพื้นที่เลือกที่จะคว่ำบาตรแบบสมบูรณ์ค่ะ พูดถึงการคว่ำบาตรแล้วนะคะ ยกให้เป็นกรณีอย่างเมืองกะเลในเขตสกาย มีประชาชนแสดงพลังความเงียบหรือ Silent Stick ได้อย่างทรงพลังที่สุดเลยนะคะ ที่นั่นที่ตลาดเช้าเคยเป็นหัวใจ ชุมชนเมืองอย่างโมเมลินเซ ปิดเงียบสนิทค่ะ ร้านค้าต่างๆพากันปิดร้านถนนว่างเปล่า ไร้ผู้คน ภาพที่เราเห็นมีเพียงแค่ทหารพร้อมอาวุธสงครามครบมือค่ะ เฝ้าคูหาการเลือกตั้งที่ไร้วิญญาณอยู่ ชาวบ้านบอกว่าถ้ามีการไปลงคะแนนจริงถนนก็ต้องวุ่นวายแล้ว แต่นี่เงียบเชียบจนน่าขนลุกค่ะ ซึ่งสะท้อนว่าประชาชนไม่ใช่แค่ไม่ออกมา แต่พวกเขากำลังส่งสัญญาณปฏิเสธความชอบธรรมของระบบนี้อย่างสิ้นเชิง ในขณะที่บางเมืองใช้ความเงียบสู้ แต่ในเมืองทวายเขตตะนาวศรีกลับเลือกใช้ปฏิบัติการปะทะตอบโต้ค่ะ ตั้งแต่ หกโมงเช้าของวันเลือกตั้ง กองกำลังต่อต้านนะคะ ก็ได้เปิดฉากยิงอาวุธหนักถล่มเข้าไปที่สำนักงานบริหารส่วนภูมิภาคทวายค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจของรัฐบาลทหารพม่าในพื้นที่ การโจมตีแม่นยำและก็รุนแรงจนทำให้อาคารเสียหาย และมีรายงานว่าผู้อำนวยการกรรมการตรวจคนเข้าเมืองระดับภาค และก็นายทหารระดับสูงเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุด้วยนะคะเหตุการณ์นี้ทำให้ทหารพม่าต้องระดมกำลังกว่า สามร้อย นายเลยนะคะ พร้อมรถหุ้มเกราะกระสุนอีก สิบแปด คัน ออกมาตรึงกำลังทั่วเมืองค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศวันเลือกตั้งให้กลายเป็นสมรภูมิในทันทีเลยนะคะ และสิ่งที่อยากให้ทุกคนนะคะตระหนักถึงความโหดร้ายที่สุดของเหตุการณ์ช่วงนี้คือฉากหลังที่เป็นการสังหารหมู่ทางอากาศ ซึ่งเกิดขึ้นคู่ขนานไปกับการหย่อนบัตรการเลือกตั้ง โศกนาฏกรรมรุนแรงที่สุดเกิดขึ้นที่เมืองขินอู สายยุทธศาสตร์เชโปมิจีนาค่ะ บริเวณทางแยกเมนีโช เรื่องราวนี้เกิดขึ้นจากกองทัพทหารพม่ามีการปิดกั้นเส้นทางจราจร ทำให้รถบรรทุกและรถค้าของประชาชนเป็นจำนวนมาก ติดขัดสะสมเป็นทางยาว และก็เมื่อเป้าหมายนิ่งรวมตัวกันมากพอในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ทหารก็ได้ใช้เครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์รุ่น เอ็ม ไอ สามสิบห้า เข้าไปทิ้งระเบิด และยังกราดยิงใส่กระบวนรถพลเรือนเหล่านั้นอย่างเลือดเย็น ภาพที่เกิดขึ้นคือนรกบนดินค่ะ เพราะว่า กระบวนรถทั้งหมดนั้นมีรถบรรทุกน้ำมันรวมอยู่ด้วย แรงระเบิดทำให้เกิดไฟลุกท่วมรถยนต์ เก้าถึงสิบ คันค่ะ เผาผลาญทุกอย่าง และมีผู้เสียชีวิตในเพลิงอย่างน้อย เก้า ราย และก็มีผู้บาดเจ็บสาหัสอีก ยี่สิบ ราย และที่น่าเจ็บปวดที่สุดคือจุดนี้เคยถูกกองทัพทหารพม่าโจมตีทางอากาศมาแล้วเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา การกลับมาโจมตีซ้ำที่เดิมจุดนี้ประชาชนที่สัญจรจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ และเป็นเจตนาทำลายขวัญเพื่อบอกประชาชนว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยสำหรับพวกคุณ ความโหดร้ายยังไม่จบเท่านี้นะคะ ในขณะที่มงยวากำลังจัดการเลือกตั้งพื้นที่ใกล้เคียงอย่างเมืองปุตติลินเนี่ยกลับต้องเผชิญกับฝนระเบิดตั้งแต่เช้าตรู่ของวันเลือกตั้งเลยนะคะ กองทัพทหารพม่าใช้เครื่องบิน วาย สิบสอง และก็พารามอเตอร์ เครื่องบินใส่ถล่มใส่ชาวบ้านจำนวนถึง สิบเอ็ด ครั้ง ชาวบ้านทั้งหมดต้องหลบหนีลงหลุมหลบภัยทั้งๆที่เป็นวันเดียวกับที่กองทัพทหารอ้างว่าจะคืนอำนาจให้กับประชาชน และอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจมากที่สุดคือเมืองสกายค่ะ เป็นช่วงเย็นวันก่อนการเลือกตั้งกองทัพทหารพม่าใช้โดรนบินไปทิ้งระเบิดใส่ร้านน้ำชาในหมู่บ้านที่ห่างจากในตัวเมืองเพียงสองไมล์เท่านั้นค่ะ ทั้งที่ไม่ได้มีการสู้รบใดๆค่ะ แรงระเบิดพรากชีวิตชาวบ้านที่กำลังพักผ่อนไปสามราย ซึ่งรวมถึงผู้สูงอายุและก็ผู้หญิงด้วย ความย้อนแย้งที่น่ารังเกียจที่สุดคือกองทัพทหารพม่าประกาศว่าที่หมู่บ้านนี้ไม่ปลอดภัยจึงไม่จัดการเลือกตั้ง แต่กลับมองว่าปลอดภัยพอจะส่งโดรนเข้าไปทำลายสังหารประชาชนผู้บริสุทธิ์ได้ บทสรุปเรื่องราวทั้งหมดที่ฉายภาพให้เห็นชัดเจนว่าการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมไม่ใช่หนทางสู่ทางออก แต่มันคือการแสดงละครตบตาครั้งใหญ่ เพื่อสร้างความชอบธรรมจอมปลอมบนกองเลือดและก็ซากปรักหักพังค่ะ เมื่อเรานำจิ๊กซอว์ทุกชิ้นมาต่อกันนะคะ จากการข่มขู่บนรถถังถึงมงยา การเกณฑ์ทหารจากเมืองเมียวดี การต่อต้านความเงียบเมืองกะเล ไปจนถึงเปลวไฟเผาผลาญประชาชนที่กินอู เสียงระเบิดที่พุตาลีนจะเห็นได้ว่าอำนาจที่กองทัพทหารพม่าพยายามรักษาไว้นั้น มันไม่ได้อยู่บนฐานของการศรัทธาของประชาชนแม้แต่น้อยเลยนะคะ แต่ตั้งอยู่บนความกลัวและปลายกระบอกปืนล้วนๆ และคำถามสำคัญที่อยากจะฝากให้คิดคือชัยชนะทุกการเมืองต้องแลกมาด้วยชีวิตผู้บริสุทธิ์ และก็ทำลายล้างขนาดนั้น จะมีความหมายอะไรในการหลงเหลืออยู่ในสายตาของชาวโลก และเจ้าหน้าที่ของประเทศอย่างชาวเมียนมาเองค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
对差了嘞，叫你叫起来ဒီမှာလာရိုက်နေရဒီမှာဒီကြံ့ခိုင်ရုံးလိုက်လိုက်တိုက်ရတယ်ကြံ့ခိုင်ရုံးပြတိုက်တိုက်တယ်အကုန်စောက်ပြက်လူတွေကလည်းအများကြီးပဲမြောက်တီဈေးနောင်ဈေးနာလေးကရစရာမရှိတော့ဘူးတိုက်တယ်အကုန်လုံးဦးလူတော့မင်းညတော်တော်လေးထိသွားပြီတဲ့မယ်အတိကမိန်းလမ်းမကြီးမိုင်ဒါလေးဆိုမိုင်ဟိုလည်းစစ်စစ်တက်ဦးကားတွေကလည်းဒီမှာတိုးလောက်များနေတဲ့ဟာလာနေပြီ။